ขอบคุณคุณเยาวลักษณ์คุณจิตติมาครับการหารือร่วมกันระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยและนักวิชาการในการแก้ไขปัญหาการจัดการเลือกตั้งในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับขณะที่รองนายกรัฐมนตรีพงเทพเทพกาญจนานั้นก็ย้ำครับว่าทางกกต.จะต้องเป็นผู้ออกประกาศให้มีการจัดการเลือกตั้งในพื้นที่ ยี่สิบแปด เขตที่มีปัญหาเองครับ การหารือร่วมกันเพื่อรับฟังความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาการจัดการเลือกตั้งทั้งฝ่ายของพรรคเพื่อไทยและนักวิชาการในวันนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นครับโดยที่ประชุมได้มีการแสดงความเห็นในประเด็นต่างๆทั้งปัญหาเจ็ดปัญหาที่ทางรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งได้ตั้งขึ้นรวมถึงประเด็นเกี่ยวกับกรอบการกำหนดวันลงคะแนนทดแทนในหน่วยเลือกตั้งที่มีปัญหาด้วยซึ่งที่ประชุมในวันนี้ก็มีความเห็นตรงกันครับว่าให้มีการดำเนินการจัดการเลือกตั้งทดแทนให้รวดเร็วที่สุดโดยฝ่ายการเมืองนั้นขอให้มีการจัดการเลือกตั้งทดแทนภายในวันที่สองมีนาคมนี้จากกรอบเดิมที่ทางกกต.วางไว้เป็นช่วงปลายเดือนเมษายนขณะที่ฝ่ายนักวิชาการมองว่าควรนำหน่วยเลือกตั้งที่มีปัญหามาจัดลงคะแนนพร้อมกันในวันเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่จะมีขึ้นในวันที่สามสิบมีนาคมนี้ สำหรับข้อสรุปในเจ็ดปัญหาโดยเฉพาะในปัญหาการจัดการเลือกตั้งเพิ่มเติมในพื้นที่ ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งนั้นที่ประชุมวันนี้มีความเห็นที่หลากหลายครับทั้งให้มีการเปิดรับสมัครสสในนอกเขตจังหวัดคือให้ใช้สถานที่ในจังหวัดที่ไม่มีปัญหาแทนและให้มีการเปิดรับสมัครทางระบบออนไลน์โดยรองศาสตราจารย์สมชัยก็กล่าวครับว่าจะนำข้อหารือที่ได้หลังจากนี้ไปพิจารณาเช่นเดียวกับการที่จะให้นับบุคคลที่มีเจตนาต้องการลงสมัครเมื่อครั้งที่ผ่านมาแต่ไม่สามารถเข้าสมัครได้และได้มีการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วนั้นให้ถือเป็นผู้สมัครด้วยทั้งนี้ในที่หารือยังมีข้อเสนอแนะในเรื่องของการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งและการขนส่งบัตรเลือกตั้งที่ขอให้ทางกกต.ดำเนินการอย่างเป็นความลับขณะที่ประเด็นการสรรหากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนั้นที่หารือได้มีข้อเสนอว่าให้มีการเปิดรับสมัครกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งโดยประกาศให้ประชาชนหรือสั่งการให้ข้าราชการสามารถเข้ามาเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้รวมถึงให้แต่งตั้งบุคคลนอกเขตเลือกตั้งให้สามารถเข้ามาเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ด้วย ส่วนประเด็นปัญหาการประกาศรับรองสสที่หารือในวันนี้ได้มีความเห็นที่แตกเป็นสองฝ่ายครับคือฝ่ายนักวิชาการมองว่าให้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งไปก่อนซึ่งหากมีความขัดแย้งค่อยส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญตีความต่อไปขณะที่ฝ่ายการเมืองมองว่าให้มีการจัดการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สสครบตามจำนวนที่กำหนดครับอย่างไรก็ตามในการหารือครั้งนี้รองศาสตราจารย์สมชัยเปิดเผยครับว่าประเด็นที่มีความสำคัญที่สุดนั้นคือในเรื่องของบทบาทของหน่วยงานต่างๆทั้งด้านความมั่นคงต่อการจัดการเลือกตั้งซึ่งที่ประชุมส่วนใหญ่นั้นเห็นว่ากกต.ควรใช้อำนาจสั่งการให้ข้าราชการทุกระดับตามที่กกต.ร้องขอไม่ว่าจะทั้งปลัดกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะสามารถใช้วิธีการสั่งการแทนการขอความร่วมมือ ซึ่งหากมีการสั่งการไปแล้วไม่สำเร็จนั้นกกตยืนยันจะไม่ลงโทษทางวินัยถือว่าไม่ได้เป็นการบ้าอำนาจทั้งนี้การระดมความคิดครั้งนี้รองศาสตราจารย์สมชัยมองว่าถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ช่วยกันหาทางออกในเชิงรูปธรรมย้ำว่าทั้งหมดเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งจะนำข้อหารือต่างๆในวันนี้เข้าสู่ที่ประชุมกกตให้พิจารณาอีกครั้งก่อนจะแถลงผลให้ทราบในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ขณะเดียวกันที่ประชุมยังได้มีการถกเถียงร่วมกันถึงประเด็นการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใน ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งที่ทางกกตได้เสนอความเห็นไปยังรัฐบาลก่อนหน้านี้ด้วยซึ่งรองนายกรัฐมนตรีนายพงเทพเทพกาญจนาก็กล่าวยืนยันครับว่าการจัดการเลือกตั้งในพื้นที่ ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้งนั้นต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งในการออกประกาศให้มีการเลือกตั้งเพิ่มเติมโดยใช้พระราชกฤษฎีกาชุดเดิมซึ่งรัฐบาลนั้นไม่สามารถออกพระราชกฤษฎีกาซ้ำได้ขณะที่รองศาสตราจารย์สมชัยก็กล่าวครับว่าหลังจากนี้ทางกกตจะเร่งดำเนินการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอย่างรวดเร็วที่สุดโดยขอให้ทางรัฐบาลนั้นตอบหนังสืออย่างเป็นทางการมาในวันพรุ่งนี้ขณะที่นายพงเทพก็กล่าวคาดครับว่าจะสามารถตอบกกตได้ภายในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์อย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นท่าทีที่สำคัญต่อปัญหาการจัดการเลือกตั้งของกกตและพรรคการเมืองตลอดจนถึงนักวิชาการในวันนี้ครับคุณเยาวลักษณ์คุณจิตติมาครับพิษณุเล็กปทุมถ่ายภาพธีรวัฒน์สวนตั้นทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานครับ